สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับ ผมเพิ่งไปเล่นเกม Marrakesh ซึ่งเป็นเกมของ Stefan Feld นะครับ ใน City Collection ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันว่าราคาแพงมากในแต่ละกล่องเนาะ แต่ว่าความเจ้ากรรมก็คือว่าไอ้ Marrakesh มันดันดังขึ้นมาอีกครับ ก็เลยทำให้ถึงแม้จะแพงหลายคนก็สนใจเนาะ ล่าสุดมันมีตัว Essential Edition ออกมา ซึ่งราคาย่อมเยาวกว่า ในขณะที่ Component ก็กากกว่านะครับ ก็ผมได้เล่นตัว Essential มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เป็นเกมปี 2022 นะครับ เวทที่ 3.3 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกลางค่อนหนักเนาะ แล้วก็เล่นได้ 2-4 คนครับ แต่ว่าเบสอยู่ที่ 3 คน ก็เป็นเกมของค่าย Queen แหละ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่คือบอร์ดผู้เล่น 1 คนนะครับ จะเห็นว่าผมตีความว่ามันคือกึ่งๆจะเป็น worker placement แล้วกัน ก็คือเราจะมีตัว worker 3 ตัวที่เราจะได้ลงในบอร์ดของเรานะครับ จะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมี action ของมัน ซึ่งจะเห็นว่าจะมีสีต่างกันนะครับ จะเห็นว่าเกมนี้แต่ละจุดจะมีสีต่างกันไปเลยเนาะ มีหลายสีมากๆนะครับ action ก็มีตั้งแต่ทำไปลงไปเพื่อที่จะอัพตัวของ track นะครับ เรียกว่าเป็น engine แบบหนึ่งแล้วกัน ก็คือคุณอัพ track หนึ่งให้ได้สูงๆ แล้วค่อยกด action เพื่อรับผลของมันก็จะได้ผลเยอะๆเนาะ ก็จะมีการอัพ track พวกปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าปลูกเยอะขึ้นทีหลังก็ได้ต้นไม้เยอะขึ้น หรือว่าด้านบนที่อาจจะเป็นการไปเปิด tile ตัวของ achievement ตอนจบเกมว่าคุณอยากจะแบบว่าทำ object อะไรบ้างนะครับ ไปอัพ track แข่งกันว่า track นี้ขึ้นแล้วจะได้แต้มหรือจะได้ของระหว่างเกม หรือว่าแม้กระทั่ง track ที่แบบว่าอาจจะเป็นทางด้านขวาล่างที่แบบว่าถ้าแปะลงไปแล้วก็จะได้ของตรงนั้นไปเลยนะครับ นอกจากตัวนั้นก็จะเห็นจะมี track สีขาวดำเนาะ ซึ่ง track ขาวดำเนี่ยมันจะมาตรงนี้ครับ ก็คือการวิ่งขึ้น track กันแข่งกัน2ฝั่งเนาะ ก็คือเราไอเดียก็คือการที่เราส่ง worker เนี่ยวิ่งซ้ายขวาเพื่อที่จะขึ้นไปแล้วก็ได้ของเป็นแนวทะแยงของ2ฝั่ง จะเห็นว่ามันจะมีตรงกลางเนาะจะเป็นเส้นๆ ก็คือถ้ามัน connect กันตรงไหนเราจะได้ของตามนั้นครับ แล้วก็ถ้าเราขึ้นไปเป็นผู้นำสูงสุดที่ไปแตะตัวของโทเค็นสีขาวหรือดำเนี่ยเราก็จะได้ benefit เพิ่มเติมด้วยเหมือนกับเป็นผู้นำของ track นะครับ ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยนอกจากนี้ก็จะมีอันนี้ก็คือไปเอา tile ที่จะเป็นความสามารถพิเศษครับเป็นเรื่องของการแหกกฎแหละจ่ายซื้อของใช้ของน้อยลงนะครับ หรือว่าได้ของทันทีหรือว่าปกติเวลาได้โบนัสก็ได้โบนัสเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการไปเก็บทรัพยากรแล้วทรัพยากรเนี่ยมาแลกแต้มหรือจะแลกของระหว่างเกมก็เป็นยูโรนะครับ ก็คือเก็บของมาแลกของได้ของเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือลงแล้วได้ของเลยนะครับ แล้วก็จะมี tile ตรงกลางนั่นก็คือถ้าเกิดลง worker จะได้หมุนด้วยหมุนแล้วก็จะได้ของตามช่องที่เราเคยลงไว้แล้วนะครับ หลักการคือประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือลง action ได้ของลง action ได้ progress เป็น engine เพื่อจะได้ของนะครับ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น tile นะด้านล่างก่อนแล้วกัน ก็คือตรงกลางนะก็จะเป็น tile ที่บอกว่า achievement จบเกมนะครับ จบเกมถ้าเกิดคุณทำอันนี้ไว้จะได้แต้มโบนัสเพิ่มตรงนั้น ถ้าเกิดทำ achievement ตรงนี้ก็จะได้ทำได้โบนัสเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเมื่อกี้เนาะก็คือจะเป็นรูปที่เป็นเครื่องหมายติดลบติดลบติดลบเนาะอันนั้นคือจบรอบคุณต้องจ่ายของด้วยนะครับก็คือนอกจากคุณจะต้องไปสร้าง engine คุณต้องไปเก็บของเพื่อได้แต้มแล้วเนี่ยคุณต้องเตรียมของเพื่อจ่ายตอนจบ ซีซั่นด้วยนะมันจะเล่นกัน3ซีซั่นนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดส่งของได้ไม่ครบก็จะมีติดลบด้วยนะครับยิ่งแล้วก็รอบท้ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือรอบ3ก็คือคุณต้องจ่ายของตั้งแต่รอบ1 2แล้วก็3เลยก็ถือว่ามันจะเป็นแบบ follow up ไอ้ <laughs> ไม่ใช่ follow up สิเรียกว่าไอ้ตัวไล่ล่าเราเนี่ยมันก็จะแบบต้องการของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับแต่เนื่องจากมันเป็น Engine Building ดังนั้นช่วงท้ายๆเนี่ยเราก็จะได้ของเยอะไปเรียกว่าเป็นเงาตามตัวนะ กลับมาที่บอร์ดที่ผมอธิบายตอนแรกนะครับก็คือจะเห็นว่านี่คือบอร์ดของเรานะครับซึ่งมี สีต่างๆซึ่งคุณจะต้องเอา worker ไปลงใช่ไหมครับแต่เกมนี้ครับคุณลงเลยยังไม่ได้ครับมันจะมาพร้อมกับสิ่งนี้ครับ เราจะมี cube นะครับ12สีที่สีไม่ต่างไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตาบอดสีนะครับดูยากมาก คราวนี้12สีตรงนี้เนาะเราจะเลือกว่าเราเนี่ยจะเอา worker นี่ไปวางตรงไหนบ้างใช่ไหมเราก็กำขึ้นมา3อันในมือครับกำไว้อย่าให้ใครเห็นครับ แล้วก็เอามาแบพร้อมกันครับนี่พอแบเสร็จครับผม อันที่1ครับคุณก็เอา worker ไปลงตามสีที่คุณเลือกได้เลยนะครับ3สี นั่นหมายความว่าคุณได้ลง worker แน่ๆนะครับ แต่หลังจากนั้นครับให้เอาไอ้ตัว cube ในมือทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วก็เอาไปทอยในอันนี้ครับมันเป็น tower แต่ไม่ใช่ dice tower ครับอันนี้คือ cube tower cube tower คืออะไรครับมันคือ tower ที่ด้านในมันจะเป็นช่องแล้วก็จะมี เรียกว่าเป็นสิ่งกีดขวางแบนๆวางอยู่ประมาณ2-3ชั้นแล้วกัน ดังนั้น cube ที่ใส่ลงไปครับ มันมีโอกาสที่มันจะไม่ลงมามันจะค้างอยู่ในตรงนั้น ดังนั้นเราทอยไป6อันนะครับอาจจะลงมาแค่บางส่วนนะครับ แต่กลับกันครับอาจจะมี cube ที่ค้างจากรอบที่แล้วแม่งลงมารอบนี้ด้วย นั่นหมายความว่าสีที่ลงมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเนาะส่วนใหญ่จะอาจจะตามนั้นแต่ไม่ได้เป๊ะๆทีเนี้ยเมื่อ cube ลงมาแล้วครับก็เอามาวางตามแต่ละสีแล้วเริ่มจาก first player จะได้หยิบ cube ไปใช้ครับ cube ใช้ทำอะไรครับอธิบายกลับมาที่บอร์ดเดิมครับไอตัว worker ที่เราลงเนี่ยมันเป็นเหมือน main action อะที่ถ้าเราลงเนี่ยเราได้ทำไอ action แน่ๆเว้ย แต่ตัว cube อะมันเป็นเหมือนเรียกว่าเป็น action ย่อยแล้วกันเรียกว่ามันเป็น sub action ก็คือมันมักจะทำให้ตัวสีนั้นนะครับที่เราเลือกเนี่ย เพิ่ม engine เพิ่มความแรงหรือได้อะไรบางอย่างนะครับอาจจะได้ไม่ต่างกัน หรืออาจจะสักอย่างคือทำให้ action นั้นมันแรงขึ้นเว้ย ดังนั้นนะถ้าพูดอธิบายคร่าวๆก็คือว่า คุณน่ะมักอยากจะเอาไอ้ตัว cube เนี่ยมาอัพ แต่ละสีแต่ละช่องพวกนี้แต่ละ location เนี่ยให้ได้แรงๆก่อนให้ได้สูงๆก่อนแล้วค่อยเอา worker เนี่ยมาลงเพื่อทำ action ให้มันได้แรงๆเว้ย นี่ก็คือทั้งหมดของเกมครับ ก็คืออย่างนี้เลย ก็คือคุณลง worker ในช่องต่างๆเนี่ยก็เพื่อเก็บทรัพยากรเพื่ออัพตัว Engine นะครับ เพื่อไปแข่ง track แล้วก็เอาของมาแลก แต้ม หรือว่าไปทำ achievement นะเปิด achievement ว่าคุณจะต้องอัพ track ดำให้เต็มถึงจะได้แต้ม แล้วคุณก็มาอัพ track ดำ มันก็วนอยู่แค่นี้แหละครับ เพียงแต่ว่าไอ้ความแรงของ action ที่คุณได้ในแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้เท่ากันตลอดเหมือนเกมอื่น มันอยู่ที่ว่า คุณน่ะจะไปแย่ง cube ได้แค่ไหน เพราะบางทีอะ cube มันลงมาซ้ำกัน ถ้ามันลงมาซ้ำกัน2สีสีเดียว2อันเนี่ยคุณหยิบทั้ง2อันเลย คุณก็ได้ทำ double เนาะ แต่แน่นอนครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณจะมี worker คุณจะมี cube แต่ละสีเนี่ยแค่อันเดียว ดังนั้นเนี่ยคุณจะทำได้แค่ คุณลง worker หลักเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวแน่ๆนึกออกไหมมันมีแค่ cube อันเดียวที่เป็น Y ก็คือคุณสามารถที่จะ เอา worker ไปส่งลงที่อื่นได้2ได้สีอะไรก็ได้ครั้งหนึ่งเนาะ แต่ค่อนข้างน้อยเรียกว่าจริงๆแล้ว worker คุณต่อ1 season เนี่ยมันลงได้แค่ทีเดียวแล้วกันใน1สีนะครับ นั่นทำให้คุณต้องคอยดูตลอด ว่าแบบว่าเอ๊ะเพื่อนมันจะกำสีอะไรมาวะ แล้วอาจจะต้องนับด้วยนะครับว่าเขาสีอะไรออกไปแล้วนะเขาจะเหลือสีอะไรบ้างเป็น action ท้ายๆเนาะ รวมทั้งข้อมูลเปิดที่ เราสามารถมองบอร์ดคนอื่นได้ ดังนั้นเราก็จะเห็นประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยเขาน่าจะไปสายไหนวะเขาน่าจะไปทางไหนเราก็อาจจะเรียกไปทางอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือความสนุกของเกมในส่วนกลางแล้วกัน ก็คือเรียกว่าคุณน่ะสามารถที่จะรู้แน่ๆว่าคุณเลือก cube ไหน คุณจะได้ลง worker ตรงไหนของรอบนี้ แต่คุณไม่รู้ว่า cube ไหนนะครับที่เพื่อนจะหยิบมา และคุณไม่รู้ว่า cube ไหนมันจะค้างอยู่ใน tower คุณไม่รู้ว่า cube ไหนที่มันจะลงมาจากรอบก่อนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำให้การ draft action ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะเถื่อน ประมาณนึงก็คือ เราจะสามารถอัพ track ได้ค่อนข้างแล้วแต่ความ เราเป็นเรียกว่าเป็นแล้วแต่ความซวยของรอบนั้นแล้วกันนะครับว่ามันจะลงสีไหนแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็มีผลจาก ภาพรวมของความเรียกว่าภาพรวมของแผนการหลักของเราแล้วกันว่าเราจะไป แผนไหนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เนื่องจากมันมีความเป็น combo ของมันอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถทำเป็นกระบวนการได้ไม่ว่าจะเป็นการแบบไปหยิบ tile เพื่อที่จะไปหาวิธีการแหกกฎก่อนนะแล้วก็หรือว่าอัพ track ส่วนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้โบนัสตรงนี้เอาโบนัสตรงนี้ไปจ่ายตรงโน้น มันก็ยังทำได้เนาะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้โบ๊ะบ้าขนาดนั้น แต่มันก็ทำได้แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องมาลุ้นกันตรงกลางอะว่าแบบเอ๊ะ ดูท่าแล้วสีนี้แม่งไปต่อได้เปล่าวะดูแล้วแบบเพื่อนเขาลงกันหมดแล้วนะเพื่อนเขาแย่งกันหมดแล้วนะน่าจะแบบเหงาแล้วล่ะไปทางอื่นดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยภาพรวมของเกมนะก็คือถือว่า มันเอาระบบของ Cube Tower เข้ามาเนาะซึ่งก็จะไม่ค่อยเห็นจากเกมอื่นนะครับ ก็ทำให้มันได้การ ความเรียกว่าได้ความโกลาหลของตรงการ draft พลังของ cube เนี่ยตรงกลางแล้วกัน ทำให้สำหรับคนที่ชอบยูโรแบบกลางหนักเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความจำกัดจำเขี่ยของ action นะครับ ก็คือคุณอยากจะ up track คุณอยากจะให้ได้สีนี้แหละแต่มันยากนะครับ เพราะว่าแบบมันโกลาหลน่ะคุณไม่รู้จะลงหรือเปล่า เพื่อนจะหยิบก่อนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ทำให้เกิดความ satisfy ในใจของหลายคนผมคิดว่านะที่เขาชอบ เพราะว่าการเป็นแบบ การต้องคิดอ่ะการต้องหาวิธีการเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยมันทำให้ เราได้คิดรวมทั้งเราเห็นโต้งๆเลยว่าเพื่อนเขาเนี่ยรอบนี้เขาลงสีดำเนี่ยเขาอยาก up track ดำแน่เลยเนี่ยเขาลง worker แล้วเราในฐานะที่ได้เลือกก่อนนะครับมีสีดำลงมา2อันอ่ะจะรออะไรล่ะตัดสีดำมาเลยนะครับให้เขาเหงาไปเรียกว่าตัดหน้ากันได้โต้งๆเลยมันเห็นทุกอย่างมันเห็นชัดนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีคนได้ทำอยู่แล้วล่ะ เพียงอีกอย่างนึงก็คือไอ้ cube ที่ลงเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะลงไม่ได้หารกันลงตัวนึกออกไหมคือถ้าเล่น3คนมันไม่ได้ลงกันแบบ9สีพอดีมันอาจจะลงแบบลงมา8สีดังนั้นในคนสุดท้ายในรอบนั้นอ่ะมันจะได้ cube น้อยกว่าชาวบ้านครับดังนั้นถ้าเกิดคุณแบบคุณรู้สึกคุณต้องการอะไรที่ ผู้เล่นคนสุดท้ายมันอาจจะแบบต้องได้อะไรบ้างเงี้ยก็คือเกมเนี้ยค่อนข้างโหดร้ายอยู่นะ <chuckles> ก็คือผู้เล่นคนแรกในรอบนั้นมักจะได้มากกว่าชาวบ้านอยู่เสมออ่ะ ดังนั้นนะครับเกมนี้ครับผมขอให้เป็นเกมที่ผมอ่ะ ค่อนข้างชอบแล้วกันแต่ว่าไม่ได้สุดนะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วผมค่อนข้างรู้สึกว่ามีหลายคนเขาไฮป์กันเยอะมากนะครับแต่ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ พิศวาสผมไม่ได้พิสมัยในเรื่องของไอ้การมีความ chaos ของไอ้ตัว cube ขนาดนั้นคือมันอาจจะมีได้แต่ผมคิดว่าน่าจะมีวิธีการอื่นมารองรับให้มันเนี่ยสามารถที่จะมีความลื่นไหลกว่านี้อันนี้คือมีความเถื่อนอยู่ แล้วก็ในความเถื่อนเนี้ยก็คือ Engine Building ของแต่ละคนเนี่ยมันก็แรงมากนะครับด้วยความเป็น Engine เนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณอัพ track นึงได้ค่อนข้างสูงเนาะแล้วคุณกด เอาผลผลิตในรอบท้ายๆได้เนี่ยก็ถือว่าคุณจะได้ของเยอะมากเลยนะ ดังนั้น ก็เป็นเกมที่ถ้าเกิดคุณชอบความโบ๊ะบะความตุ้มตามของแต้มเนี่ยผมคิดว่าในช่วงท้ายมันก็จะเห็น progress แหละว่าแบบคุณพัฒนา ตัวของบอร์ดคุณได้เยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบสนุกอยู่เนาะแล้วก็คือส่วนนี้คือส่วนที่ จริงๆเป็นส่วนที่ดีอยู่แล้วนะไอ้ส่วนของบอร์ดผู้เล่นนะครับเพียงแต่ว่าไอ้การ draft พลังตรงกลางนี่แหละที่ผมรู้สึกว่ามีความเถื่อนอยู่เอาจริงถ้าเกิดคิดว่าเล่นไม่ได้เล่นแบบ จริงจังมากมันก็สนุกแหละนะไปเล่นกันไปเรื่อยๆนะถือว่ามีความโบ๊ะบ้าในการดึงคิ้วในการอะไรถ้าเกิดว่าคุณน่ะตามเกมทันแล้วคุณเห็นภาพว่าเพื่อนจะมีสีอะไรเราจะได้สีอะไรมันคงสนุกนะมันคงโบ๊ะบ้าเพราะว่าเหมือนกับว่าจังหวะเปิดมาอ้าวสีนี้พอดีเลยฉันเป็นคนเล่นก่อนก็ฉันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการตัดตรงนั้นนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้าง เฉียบคมอยู่แหละนะครับเพียงแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ ไม่ใช่แนวผมแล้วกัน <chuckles> ประมาณนี้นะครับ disclaimer ว่านี่คือ Essential Edition เนาะดังนั้นมันจะมีตัวที่หรูกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้นะครับ บางครั้งที่มันเป็น tile กระดาษเนาะที่เห็นจริง รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่มันเป็นDeluxe นี่มันจะเป็นไม้เนาะซึ่งทำให้ เรียกว่า feeling การจับในการเล่นน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงความคุ้มค่าแล้วกันเกมนี้อยู่ที่ตัวนี้ในรูปนะก็คือ 3,000 กว่าบาทนะครับ ตัว Deluxe ก็คือ 7,000 8,000 หรือแบบอาจจะมากกว่านี้ และอาจจะน้อยกว่านี้แล้วแต่นะ อยู่ที่การได้มานะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่แพงมากในความเป็นยูโรอยู่ดี เพราะว่าอุปกรณ์มันก็เป็นกระดาษจริงๆนะครับ ดังนั้นผมก็มองว่าถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มผู้เล่นใหม่ในเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมของคุณ ถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มครอบครัวนะครับ แน่นอนไม่ใช่ เพราะนี่มันคือเกมยูโรแบบ weight หนักเลยนะครับยูโร weight หนักเลยอาจจะไม่ได้หนักสุดแต่ก็หนักอยู่นะครับ ดังนั้นไอเนี้ยก็คือบอกเลยสำหรับคนที่เป็นกลุ่มยูโรนะครับ weight หนักเนี่ยน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นคนที่กำลังจะเข้าสู่ weight หนักกำลังศึกษาเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเพราะว่ามันมีระบบของ Cube Tower เนาะซึ่งผมคิดว่าเกมช่วงนี้ก็คงหาไม่ได้ที่เป็นเกมอื่นนะครับ ก็ถือว่าได้ลองระบบที่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ แล้วภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีความผสมผสานกันค่อนข้างดีแหละนะครับ ได้ข่าวว่ามีตัวเสริมอื่นๆเข้ามาด้วย ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะ เพราะผมรู้สึกว่าเกมมันยังอยู่แบบ มันยังมีบาง action ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างได้เยอะ บาง action ที่ค่อนข้างได้น้อย หรืออาจจะแบบแสดงผลได้ไม่ดี คือพูดง่ายๆก็คือว่าบาง action ควรทำก่อน ซึ่งในนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าเกมอะไรก็ตามที่บาง action ต้องทำก่อนเหมือนๆกันน่ะ มันชวนให้รู้สึกว่ามันยังไม่ balance แบบที่ผมต้องการนะครับ ดังนั้นก็เดาได้ว่าถ้าเกิดว่ามี ตัวเสริมอื่นๆเข้ามาอาจจะทำให้ตรงเนี้ยมันอาจจะ balance ได้ดีกว่านี้ หรือจริงๆอาจจะแบบเขาคิดมาแล้วล่ะว่าเขาอาจต้องการอะไรเพิ่มมา ซึ่งเขา รอการปล่อยเนาะอะไรงี้ก็แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกมอึดอัดแต่ก็ได้ไปต่อนะครับ ก็ฝึก ก็เรียกว่าเป็นถูกคอยูโรหนักไม่ยากนะครับ นอกจากว่าคุณอาจไม่ชอบในเรื่องของ เนี่ยแหละ การที่มันได้ไม่เท่ากันในแต่ละรอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Marrakesh ครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ แต่ไม่สุดสำหรับผม ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ